นี่ครับ ตัดเราเป็นไง น้องผมจะบอกวิธีการ ดัดกระถางให้ด้วยครับแบบง่ายๆวันนี้ครับผมสายชลคนโก้ด้วย ช่องขับรถเก่าต้องทำใจครับ นี่มาดูนี่ตัดเราเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกอะไรดอกจันนี่เดิมของดัดเนี่ย ซื้อเล็กมาเนี่ยประมาณ2นี่ความหนา เล็กซื้อมาประกอบกันในกันนี่ครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ที่บอกมันเลยครับ ลักษณะแบบนี้ ให้เอา แหย่เนี่ย เอายางแหย่ตรงนี้ปลายมัน ซื้อเล็กมาทาบกันเลยครับผมก็ทำแบบง่ายๆแล้วตอนนั้น ช่วงงานไม่ค่อยมีงานมีหน่อยเลยกลับลงมาอยู่บ้าน หาตัดยางขายก็ทำกระถางขายนะ แล้วก็นี่ครับจะมาบอกวิธีการเลยว่าไง นี่นะครับวิธีการ ดัดง่ายๆเลย นี่วางลอง เอาทางนี้เขา เสียไปลึกๆเลย แล้วก็ปิ้น มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ลองทำตามดูครับ เห็นก็เสียบเสียบเสียบไปเรื่อยครับ นี่ใครอยากดัดแปลงก็ได้ด้วยครับเนี่ยไม่ว่ากันนะสูตรเนี่ย ถ้ามันอยู่เนี่ยคือมันดัดไปแล้วครับเดี๋ยว นี่ครับให้มันอยู่ลักษณะไงดัดไปเป็นอยู่ลักษณะนี่ นี่ก็เหยียบนี่เด้อ นี่ หัน ทางนี้เข่าตัวเองเข่าตัวเรา เหยียบ ปีนไป ดันไปหา เหยียบนี่แล้วก็ดันไปหนานี้ แล้วก็มือจับลักษณะนี้ นี่ครับเป็น วิธีการดัดแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ ง่ายไหมครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลักษณะนี้ครับเสร็จเหรอ ง่ายอยู่ครับ ลองฝึกปือทำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ หาซื้อยางเก่าครับ แนะนำนะครับให้เป็นยางรถเก๋งอะยิงแต่ดีอันนี้ยางรถเก๋งครับ ยางรถเก๋งมันดัดง่าย มัน แล้วแต่ใครชอบลายไหน มีไอเดียก็ ทำนอกเหนือจากผมเลยอันนี้ผมมา แชร์ประสบการณ์เฉยครับ มา บอกวิธีการดัดกระถางกับดัดง่ายๆครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบก็ถูกใจได้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับยิ่งจะดีตอนนี้หนาฝนก็ ขับรถไปไหนมาไหนก็ เพิ่มความระมัดระวังด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมพกร่มพกยาด้วยครับ ไปไหนมาไหนขอบคุณมากครับสำหรับการชมครับ